มาแล้ว จิตดีศรีดี เผยภาพคู่ผู้ประกาศข่าวคนดังนั่งอ่านข่าวคู่ พุทธอภิวรรณอีกครั้งในรอบ2 ปี เคมีเข้ากันเหมือนกัน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ลือกันหนาหู ว่าหลังจากที่พุทธอภิวรรณลาออกก็เกิดกระแสข่าวถึงจิตดี ศรีดี ผู้ประกาศข่าวดังประเด็นการย้ายช่องตามคู่หูคนดัง ผู้ประกาศข่าวเบอร์หนึ่งของอมรินทร์ทีวี หรือไม่ ปรัชนี ซึ่งตอนนี้ทางด้านพุทธอภิวรรณได้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายข่าวและผู้ประกาศข่าว โดยกุมบังเหียนข่าวของสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ทั้งหมด ซึ่งกระแสรายการลุยชนข่าวตอนนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียว เมื่อไม่นานมานี้จิตดีศรีดีผู้ประกาศคู่หูพุทธอภิวรรณย้ายตามพุทธอภิวรรณไปช่อง 8 อีกคน โดยจะพบกับจิตดีศรีดีได้ในรายการข่าวใหญ่วันจันทร์วันศุกร์เวลา 11.00 ถึง 13.00 น.และวันเสาร์อาทิตย์เวลา 10.30 12.30 น.ล่าสุดทางด้านจิตดีศรีดีประกาศข่าวดีกลับมานั่งอ่านข่าวคู่พุทธอภิวรรณหลังไม่ได้นั่งคู่กันมานาน 2 ปี โดยทางด้านจิตดีศรีดีได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า มองตากัน ก็เข้าใจไม่ได้นั่งคู่กันนาน 2 ปีวันนี้วันที่ 22 มิถุนายน 66 ฤกษ์ดีกลับมานั่งคู่กันในลุยชนข่าว บ้านหลังใหม่ที่ช่อง 8 ฝากติดตามค่ะข่าวใหญ่ 11 นาฬิกาลุยชนข่าว 19 นาฬิกา ทางช่อง 8 กฎหมายเลข 27